สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้าตัวนี้นะครับเอฟเฟกนะครับ Toneworks ของ Korg นะครับ เจ้า Pandora ตัวนี้นะครับ เป็น multi effect นะครับ ใช้งานได้ดีทีเดียวนะครับนี่ปุ่ม power นะครับ เปิดหนึ่งขั้นตอนนะครับ เปิดเครื่องนะครับ อ่านี่นะครับ preset ที่ผมเซตเอาไว้นะครับโตล่านี่ชื่อผมเองนะครับผม นะ เป็นอ่า pattern ที่หนึ่งนะครับผมหรือว่า preset ที่หนึ่งนะครับ เราเปิดไฟนะครับหน้าจอนะครับ ดันให้สุดนะครับป๊าบแน่เห็นไหมเปิดไฟหน้าจอ tuner นะครับนี่ นะครับเราสามารถจูนเบสได้นะครับ เป็น tuner ให้ด้วยนะครับ tuner เสร็จนะครับ การตั้งค่าก็ไม่ยากเลยนะครับผม ลูกศรตัวนี้นะครับก็สอนวิธีใช้เลยนะครับ ปั๊บ นะครับมีโหมดให้เลือกนะครับ คอมเพรสเซอร์นะครับดูนะครับข้างบนจะกระพริบนี่ฮะ dynamic นะครับเราสามารถเลือกได้ นะครับ เลือกได้ว่าเราจะใช้อะไรนะครับ นะฮะอ่าเอฟเฟกนะเปิดใช้นะครับนี่ อี คิว นะครับ นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับแล้วก็ไว้นะครับ มาอ่านะครับถอยหลังไปก่อนละกันนะครับไปที่ comp นะครับผม นะครับ dynamic นะครับเลือกได้นะครับว่าเราจะใช้อะไรเป็นเสียง overdrive นะครับมีเสียงแตกนะครับนี่ นะครับเป็น distortion นะครับ octave นะครับ มีให้เลือกหลายโหมดนะครับเลือกเข้าไปเลยนะครับผม ที่ผม preset ไว้ก็ใช้เป็น compressor นะครับผมเลื่อนกลับมาเป็น amp นะครับนี้เลยนะครับ tube นะครับนี่นะครับ high gain นะครับผมเลือกได้เยอะนะครับ นี่ฮะเลือกได้เยอะนะครับ เป็นตู้เป็นไม้นะครับผมต่อไปนะครับผมใช้ที่ tube หนึ่งนะครับ อี คิว นะครับ low นะครับ low นี่นะครับผม นะเราสามารถปรับได้เลยนะครับ low นะครับผมว่าจะให้ อ่า low เยอะขนาดไหน mid high นะครับสมมติเราไปที่ low นะครับผม ไปที่ low ก่อนนะครับเราเลือกที่ low นะครับ เราสามารถเพิ่มลดได้นะครับที่ low นะครับจะเอาขนาดไหนนี่ฮะ gain จะอยู่ตรงนี้นะครับผมนะ high mid low นะครับเพิ่มได้นะครับผม นะครับ มี low effect นะครับผม เอฟเฟกเราเปิดได้นะครับเปิดใช้ได้นะครับเอฟเฟก อันนี้นะครับจะเพิ่ม เสียง mid เสียง high นะครับผม preset นะครับผม trim เพิ่มได้หมดนะครับผม เอฟเฟก นะครับแล้วก็เป็นตัวกรองนะครับ level นะครับใช้เท่าไหร่นะครับล็อกไว้ได้นะครับผม level นะฮะ ใช้ที่ ยี่สิบสี่ นะครับ นะครับก็ล็อกไว้นะครับผมล็อกเลเวลไว้ ตั้งชื่อนะครับผมก็เปลี่ยนได้เลยนะครับผมนี่นะฮะผมใช้โตล่านะครับผมเสร็จแล้วก็เลื่อนเลื่อนไป นะครับผมเลื่อนไปแล้วก็ไว้นะครับพอเราได้ preset แล้วนะครับเราก็มาที่ไว้ ปึ๊บอ่า complete เรียบร้อยแล้วครับอยู่ที่ channel หนึ่งนะครับผม นะครับ exit ไปนะอ่าโตล่านะครับ channel สองนะครับเราก็เลือกนะครับแก้ไขหรือว่าเราจะไปเอา preset เข้ามานะครับเราก็แก้ไขได้ นะครับสมมุติว่าผมใช้อ่า อัลฟาตัวนี้นะครับผมจะ preset เขานะครับผม ไปที่ตัวแรกอ่าเปลี่ยนเป็น comp นะ นี่ ครับผม tube ก็เปลี่ยนเป็น tube หนึ่ง นะครับทีมใช้ไหมครับผม นะครับอันเนี้ยเขาจะเขียนว่า โหมดอะไรนะครับเป็นน่าจะเป็นคอรัสนะครับตัวนี้นะครับผม นะ อ่านี่ครับเลือกโหมดได้นะครับผม เป็นวาวอ้าวเป็นวาวนะผม อันนี้ก็เป็น reverb นะครับใช้ room นะ อันนี้ตัวกรองนะครับ เอ็น อาร์ นะครับผม นะรีเวลเท่าไหร่นะครับเสร็จแล้วเราก็ตั้งชื่อใหม่นะครับผมตั้งชื่อใหม่นะครับ ปั๊บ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 เราจะให้ไปอยู่อ่า channel ไหนนะครับเราก็ย้ายไปนะครับขยับขยับไป นะครับนี่ครับผมให้ไปอยู่ที่ตรงไหนฮะ ครับให้ไปอยู่ที่ สิบแปด สิบเก้าอะไรเนี่ยครับเราย้ายได้นะครับผมตั้งค่าตรงนี้ใหม่ได้นะครับผม อ่าอันนี้ผม เอา preset เข้าออกนะครับไม่ได้ตั้งค่านะครับใช้งานง่ายนะครับตัวนี้นะครับผมใส่ฐานได้อันนี้ใส่ฐานอยู่นะครับฐานใกล้จะหมดแล้วนะครับผม แล้วก็ input output นี่นะครับสามารถแกะเพลงได้นะครับ ตัวนี้นะครับผม output ออกไปที่แอมเลยนะครับอันนี้ input นะครับผมใส่หูฟังได้นะครับนะครับผม เยี่ยมครับตัวนี้ครับราคาไม่แพงนะครับผมใช้งานได้จริงนะครับผมเอฟเฟกต์เยอะนะครับสำหรับเบสที่เป็น passive นะครับ ผมแนะนำให้ใช้ตัวนี้นะครับผมช่วยเบส ที่มีกำลังน้อยๆนะครับได้เยอะเลยนะครับผม นี่นะครับผม preset ก็เยอะนะครับ นะครับ คุ้มนะครับผมตัวนี้คุ้มค่านะครับผม นะครับสวัสดีครับผมมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับใต้คลิปครับ